อยุธยานี่เป็นจังหวัดที่ มีพระ ที่ ชาวบ้านนับถือว่าเป็นเกจิอาจารย์นี่เยอะมาก มีพระ ที่เป็นเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งนะ เรียกว่า เป็น ครูบาอาจารย์ของ หลายๆองค์ที่ ผู้คนนับถือเวลานี้เนี่ย คือหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค ท่านเป็นอาจารย์ของ หลวงปู่บุตรดาถาวโรแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็อีกมากมาย ท่านเป็นคนสมัยรัชกาลที่5ตอนที่บวชนี่ก็ บวชตามประเพณีนะ แต่พอบวชแล้วก็ต้องศึกษาเล่าเรียน ท่านก็เรียนทั้งวิชาปริยัติธรรม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือวิชาคาถาอาคม สมัยก่อนเนี่ยกรรมฐานส่วนใหญ่ก็เรียนเพื่อ จะได้ช่ำชองเชี่ยวชาญด้านคาถาอาคม นั้นนอกจากนั้นท่านก็ยังเรียนวิชา สมุนไพร เพื่อเยียวยารักษาผู้ป่วยเพราะชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยก็ มีแต่พระเป็นที่พึ่งนะ ไม่มีโรงพยาบาลไม่มีสุขศาลาไม่มีรพสต ก็มีแต่พระนั่นแหละที่จะเป็นที่พึ่งเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีความรู้ด้าน สมุนไพร รวมทั้งคาถาอาคมเพื่อไล่ผีด้วย อาจารย์ท่านหนึ่งนะที่หลวงพ่อปานไปศึกษาเนี่ยคือหลวงพ่อสุน เป็นพระอยุธยาเหมือนกัน หลวงพ่อสุนนี่เรียกว่าเชี่ยวชาญด้านคาถาอาคมมาก หลวงพ่อปานซึ่งนั้นก็ยังหนุ่มอยู่ก็ไปเรียน นอกจากได้วิชาคาถาอาคม โดยเฉพาะวิชา สะเดาะเคราะห์ สะเดาะกุญแจ ท่านยังได้ธรรมะจากหลวงพ่อสุน หลวงพ่อสุนท่านบอกว่าเนี่ยอย่าไปอยากรวย อย่าอยากมียศถาบรรดาศักดิ์ ถ้ารวยก็ไม่ใช่พระแล้วนะ พระต้องรวยด้วยบุญญาบารมี หลวงพ่อสุนก็สอนไม่มากนะธรรมะเนี่ยแต่ว่า ท่านก็ปฏิบัติตัวให้ดูเป็นแบบอย่างเพราะว่าแม้ท่านจะ มีชาวบ้านมาขึ้นเยอะ เพราะมีคาถาอาคม แต่ท่านก็ อยู่อย่างสมถะเรียบง่าย เพราะท่านปฏิบัติตามคำสอนท่านว่าเป็นพระนี่ต้อง อย่าอยากรวยถ้ารวยไม่ใช่พระ หลวงพ่อปานก็จำเอาไว้ ต่อมาท่านก็ เข้ากรุงเทพมาเรียนต่อวิชาด้านปริยัติธรรม เรียนที่วัดสะเกตนะ วัดสะเกต เพราะว่าตอนนั้นก็เป็นวัดที่มีการสอนด้านปริยัติธรรม มีพระต่างจังหวัดมาเรียนเยอะ แต่ท่านบอกว่าตอนที่ท่านอยู่วัดสะเกตเนี่ยอัตคัดมากเลย วันๆนี่บิณฑบาตเนี่ยได้แต่ข้าวเปล่า ไม่มีอะไรเลยนะ ต้องไปเด็ดยอดกฐิน นะมาจิ้มน้ำพริกนะ จำเป็นนะที่จริงเด็ดยอดกฐินก็ อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะสำหรับพระที่เคร่งวินัยแต่ท่านก็ทำเพราะไม่งั้นก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง อันนี้คือก็ประมาณสักเกือบ100 ปีที่แล้วนะ ที่บิณฑบาตไม่ค่อยได้อาหารนี่ไม่ใช่เพราะชาวบ้านไม่ศรัทธานะ ชาวบ้านศรัทธา อาจจะมากกว่าสมัยนี้แต่ว่าชาวบ้านยากจน ไม่เหมือนสมัยนี้ร่ำรวยนะ พระที่บิณฑบาตแล้วไม่ได้อะไรเลยเนี่ย หรือได้แต่ข้าวเปล่านี่มีน้อยนะแม้กระทั่งในกรุง แต่ก็มีบางวัดนะ อย่างสมัยอาตมาอยู่วัดทองนพคุณเนี่ย พระเณรแถวนั้นนี่หลายร้อยนะ บางทีก็บิณฑบาตได้ข้าว 2-3 ทัพพีกับผลไม้ กับข้าวไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าเนื่องจากที่วัดเนี่ยฉันเป็นวง นะก็ได้อาหารจาก พระที่มีอาวุโสมากรวมทั้งหลวงพ่อนะ เจ้าคณะสอง ซึ่งภายหลังก็เป็นเจ้าวาดวัดทองนพคุณตอนหลังก็ได้เป็นเจ้าคณะภาค11เพิ่งมรณภาพแล้วก็เพิ่งพระทานเพลิงศพไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ท่านเจ้าคุณสมคิดนะ นั่นคือสภาพของพระสมัยก่อนนะ คือแม้ชาวบ้านจะมีศรัทธาแต่ชาวบ้านก็ไม่ร่ำรวย พระก็เลย ได้อาหารน้อย แถมหลวงพ่อปานเนี่ยกิจนิมนต์ท่านก็น้อยด้วย ก็เลยจนนะ แต่ท่านก็ตั้งใจศึกษานะ ทั้งปริยัติธรรมแล้วก็ ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมเห็นนี่นะ วันหนึ่งเนี่ยท่านเล่าว่ามีเทวดามาหาท่านที่กุฏิ มาหาจริงๆนะไม่ได้ฝันนะ แล้วก็มาบอกหวย ให้เลข ไม่พอนะจดให้ดูด้วยนะ จดให้ดูแล้วบอกว่าย้ำให้จดจำนะ ถามหลวงพ่อปาว่าจำได้ไหม เลขที่ให้เนี่ย หลวงพ่อปาบอกจำได้ แล้วเทวดาก็หายตัวไป แทนที่หลวงพ่อปานจะดีใจนะ ท่านกลับครุ่นคิดจนนอนไม่หลับ เพราะตัดสินใจไม่ได้ว่า จะไปซื้อหวยดีไหม เทวดาอุตส่าห์มาให้เลขแล้ว ถ้าเป็นเราเนี่ยคงจะไม่ต้องตัดสินใจอะไรมาดีใจอาจจะดีใจจนนอนไม่หลับ แต่หลวงพ่อปานนี่ท่านเครียดจนนอนไม่หลับเพราะว่า ท่านคิดไม่ตกว่า จะไปซื้อหวยดีไหม และสุดท้ายรุ่งเช้าท่านตัดสินใจไม่ซื้อ ท่านบอกว่าเนี่ยนึกถึงคำสอนหลวงพ่อสุนนะบอกว่าเนี่ย ถ้ารวยไม่ใช่พระ พระต้องรวยด้วยบุญญาบารมี หลวงพ่อสุนบอกว่าพระเนี่ยอย่าอยากรวยอย่าอยากมียศถาบรรดาศักดิ์ ก็เลยทำตามนะ ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย หวยออกตรงตามที่เทวดาบอก แต่ว่าหลวงพ่อปานไม่เสียใจเลยนะ ถ้าเป็นคนอื่นจะเสียใจโอ้ไม่น่าเลย แต่ว่าท่านไม่เสียใจเลยท่านก็ยังอยู่แบบอัตคัดเหมือนเดิม แต่ว่าท่านดีใจที่ท่านตัดสินใจแบบนี้ เพราะแสดงว่าท่านเนี่ยไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม จิตใจไม่หวั่นไหวต่อกิเลสหรือความโลภ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านภาคภูมิใจ แล้วก็อย่างที่ทราบภายหลังนี้ท่านก็เป็นพระที่ ชาวบ้านเคารพนับถือมากเพราะว่าท่านก็ แม้จะมีวิชาความรู้เยอะรวมทั้งวิชาคาถาอาคมแต่ท่านก็อยู่อย่างสมถะ หลวงพ่อปานี่ท่าน อย่างที่บอกนะท่านรู้วิชาสะเดาะเคราะห์วิชาสะเดาะกุญแจ วิชาพวกนี้ใครก็อยากเรียนนะ แต่วิชาที่มีคุณค่าสำหรับท่าน แล้วก็มีคุณค่าสำหรับทุกคนเลยนะ ก็คือวิชาสะเดาะกิเลสจากใจ จะสะเดาะเคราะห์จะสะเดาะกุญแจ เก่งแค่ไหนแต่ถ้าสะเดาะกิเลสไม่ได้เนี่ย มันก็ไร้ค่านะ รวยก็จริงแต่อาจจะไม่ใช่พระแล้ว นะเพราะว่า ท่านถือคติว่าเนี่ย ถ้ารวยก็ไม่ใช่พระนะพระนี่ต้องยากจนแต่ว่ารวยด้วยบุญญาบารมี ทำไมหลวงพ่อสุนสอนอย่างนั้นนะว่า อย่าอยากรวยอย่าอยากมียศถาบรรดาศักดิ์หลวงพ่อบอกว่า ไอ้ของพวกนี้มันไม่เที่ยง พอสูญเสียทรัพย์สูญเสียยศถาบรรดาศักดิ์ก็จะทุกข์ ที่จริงมีเหตุผลมากกว่านั้นนะ ไม่ใช่ว่า เป็นเพราะมันเที่ยง ดังนั้นจึงอยู่ในวิสัยที่ต้องสูญเสียพลัดพรากจากมัน ไอ้ตอนที่ยังไม่สูญเสียเนี่ย ถ้ามีมันเนี่ยก็เสี่ยงกันนะ เพราะมีเงินเยอะๆเนี่ยแม้เงินยังไม่สูญไปแต่เงินมันก็ทำให้เราเนี่ย มีโอกาสที่จะ ทำตามกิเลสได้ง่าย คนที่มีเงินเนี่ยไอ้การเที่ยวกลางคืน เที่ยวผู้หญิง หรือว่ากินเหล้าเมาสุราเนี่ยมันง่าย แต่ถ้าไม่มีเงินเนี่ยนะ จะทำงั้นมันยาก นะเงินเนี่ยมันเปิดโอกาสให้ทำชั่วได้ง่ายเปิดโอกาสให้ทำตามกิเลสได้ง่าย เพราะฉะนั้นที่หลวงพ่อสุนท่านบอกว่าเนี่ยอย่าอยากรวยเนี่ยมันถูกแล้วล่ะไม่ใช่เพราะว่าไอ้ความรวยไม่เที่ยงนะ แต่ความรวยมันก็เป็นโทษด้วย สามารถจะ เปิดโอกาสให้เราทำชั่วได้ง่าย แล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ หลวงพ่อปานเนี่ยท่านจดจำเอาไว้ นะ เพราะนั้นเนี่ย ที่ท่านมีความสำคัญนี่ไม่ใช่เพราะว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ มีคาถาคมเยอะนะแต่ว่าที่ท่านเป็นแบบอย่างนะของ การอยู่แบบสมถะและมีความสุข นะไม่ต้องพึ่งพาความมั่งคั่งร่ำรวยยศถาบรรดาศักดิ์ คนบางคนเนี่ยถ้ามีโอกาสก็เอาแต่ หลวงพ่อปานนี่ไม่เอานะมีโอกาสที่จะรวยแล้วแต่ไม่เอา นะมีโอกาสที่จะถูกหวยแต่ไม่ซื้อ เพราะว่าท่านเห็นโทษของความรวยเห็นโทษของเงิน ยิ่งเป็นพระแล้วด้วยเนี่ยท่านก็รู้ว่า มันไม่ใช่ สิ่งที่ดีสำหรับความเป็นพระ เพราะถ้ารวยก็ไม่ใช่พระ อันนี้ก็เป็นคติสำคัญสำหรับพระในปัจจุบัน เพราะเดี๋ยวนี้รวยง่าย เพราะโยมนี่มีเงินเยอะ สมัยก่อนอย่างที่บอกนะแค่ อาหารจะบินอาหารใส่บาตรนี่ก็ยังไม่มีเลย พระต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆแม้ว่าชาวบ้านจะศรัทธาแม้จะเป็นพระดีแต่เดี๋ยวนี้ ชาวบ้านร่ำรวยนะ ใส่ของดีๆถวายของดีๆ แล้วก็ถวายเงินเยอะๆนะถ้าไม่ระมัดระวัง ถ้าไม่ถือคติเนี่ยนะว่า ถ้ารวยไม่ใช่พระเนี่ยอันนี้ก็เสียผู้เสียคนได้ง่าย หรือว่าเสียพระได้ง่าย เอารับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ทำผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ นิโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุ ดารายทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย ตรายามีแก่ท่าน ทิฏฐิคายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน นาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ประการคืออายุวันนาสุขภระ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน นุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ